สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 พฤษภาคม 68 ครับพี่น้องเนาะครับ เช่นเคยครับผม หลังจากที่ตำลาวออกไปเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง 958 ครับผม 958 เลขล่างออก 79 ครับผม 958 79 ครับ ในส่วนที่พี่น้องเอฟซีเกาะติดเพิ่นก็เข้าเด้อครับผม โดยเฉพาะพ่อจิตร วีรศักดิ์ครับผม หรือว่าอาจารย์จิตร วีรศักดิ์ เพิ่นให้ 79 ล่างตรงๆ เลยครับพี่น้อง 79 ล่างตรงๆ แล้วก็ในส่วนอีกหลายๆ เซียนครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเซียนกระทุ่มแบนครับผม หรือว่าพ่อไพบูลย์เพิ่นก็ให้ 97 ครับผม ถึงไปลงล่างครับพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นเด่น 9 ครับผม แล้วก็อีกหลายๆ เซียนครับผม โดยเฉพาะเลขวินของแม่แสงจันทร์ หรือว่าป้าดา หรือว่าพ่อกระนวลครับผม เข้าสามตัวเลยเด้อครับผม แม่แสงจันทร์ แล้วก็ป้าดาครับผม 958 ครับพี่น้องเนาะ ครับผม แล้วก็เพิ่นก็ประกบคู่นำ ก็ถือว่าสุดยอดครับผม พี่น้องซี่ที่เกาะติดนำเชียร์พารวยครับ ยิ้มได้ครับผม ยิ้มได้ ได้เฮกัน สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องเอฟซีเด้อครับผม ค่อยๆ เบิ่งพิจารณาไปครับ แล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเด่นเดินดี พ่อลาดพร้าว เก้ามาเชียร์ครับผม ซึ่งเด่นเดินดีกับพ่อลาดพร้าวกับเข้าทั้งบนทั้งล่างแหละครับผม สองสำนักนี้ แต่ว่าเก้ามาเชียร์บ่หันหลุดครับพี่น้องเนาะ ครับ รวมไปถึงเซียนใดที่เพิ่นหลุดไปอย่าเผลอครับผม วันศุกร์เอาให้ได้ครับพี่น้องเนาะ ตามกันต่อครับผม ครับ กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ช่องทาง YouTube เท่านั้นครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังชุดสรุปตำลาวแล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม
เฒ่า ช่วงนี้อาจารย์วีรศักดิ์เป็นพระเอกกันบ่
โอ้ วีระพระเอกเลยครับผม อาจารย์จิตร วีรศักดิ์
ค่ะ เอา ขอบคุณ 79 เอฟซีเนาะที่เพิ่นให้น้ำชากาแฟ
ครับผม ครับ
เอฟซีหม่องใดเพิ่นถืกเพิ่นก็ให้เนาะ
แม่น
ค่ะ
หน่วยล่าง 9 ครับผม 79 ตัวเน้นพร้อมครับพี่น้อง ล่างครับ 5 กับบนจะเป็นหลัก 10
เพิ่นถืกเรื่อยเด้นี่เฒ่า
ว่าหันกับ 25 แล้ว ตรงๆ เลย
โอ้ โอ้ย อีพ่อแม่
<laughs> เก้ามาอย่าพอแต่ว่าลงล่าง 97 ตัวเน้นพร้อม พี่น้องเอฟซีเพิ่นก็ได้ครับผม เพิ่นเล่นบนล่าง ครับ พ่อไพบูลย์
โอ้ย
ครับ
ที่เฮาว่าเปิดออกมาแม่
แม่น
เอาคือบ่คือหมู่
นี่แหละ
อันที่ว่า 973 มันแม่เฒ่า
แต่ขอโทษนะพี่น้อง ก็มาเชียร์เขียนผิดเป็นเลข 5 ครับผม อาจารย์เพิ่นแจ้งมาอยู่
โอ้
จะเป็น 975 ครับ เลขเด่นเพิ่นเข้าทั้งสามตัวเลย
โอ้ เจ้าเขียนผิด
แม่น บัดนี้นี่แหละเพิ่นก็ประกบกับเขาอยู่ครับผม ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นของเพิ่นนี่การันตีเลย
แม่น
อาจารย์เซียนกระทุ่มแบน พ่อไพบูลย์ กับแม่แสงจันทร์ 85 ตรงๆ ครับพี่น้องเนาะ
อุ้ย แม่ แม่สมกับเอฟซี
เอ้า เข้าสามตัวน้ำเชี่ยวงบ่ถึง เอา ต้องขอโทษครับผม
บ่ได้เอาแม่จีมานำมา
985 เลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็ดึงมางวดนี้ ดึง 5 มาถึง
อันตัวนี้แม่กับเขาเด้อค่ะ บ่ได้วงค่ะบ่ได้นั่น
ครับ
แม่จีบ่ได้เอามาค่ะ
เข้าสามตัว สายเลขวินนี่เข้าหมดเด้ครับผม ปาดาคือกันนี่
เดี๋ยว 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 ให้เอฟซีเบิ่งก่อน นี่เนาะ ที่เฮาโซ่ให้เบิ่งคลิปสรุปมา
ครับ
ที่เฮาว่าชนกันเก้าเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ชนกันเก้า นี่เด้
แม่น
เก้าก็มาอีหลีบนล่างเลย เอาเพิ่นประกบคู่เข้าหมดทุกคนเด้เฒ่านี่
แม่น
เอา
ปาดา
ค่ะ
อาจารย์ประสิทธิ์ เข้าตัวรองครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้รูด
ค่ะ
6 กับ 5 ครับผม เข้าตัวรอง พ่อกระนวล เลขวินกับเข้าครับผม 79 เลขเด่นกับเข้า 8 กับ 9 ครับผม พ่อกระนวล สายวิน เลขวินนานๆ เพิ่นจะให้ได้ครับผม เข้า 79 อาจารย์เอกเข้าที่ 9 ครับผม 1 บ่มาเลย ตอนนั้นว่า 1 ส้นได้หลายอาจารย์ 1 บ่มาครับผม งวดบ่หัน อาจารย์สุเมธไม่พลาดครับผม 5 ตัวเน้นพร้อม
ที่เฮาว่า 51 เนาะเฒ่าดังเนาะ
แม่น 51 ดัง
โอ้ย
มา 85
ไกลกันอยู่เฒ่า 1
ครับ เด่นเดินดี 7 กับ 9 ครับผม
โอ้ สามสำนักนี่ เป็นจั่งใดสามสำนักนี่
ก็มาเชียร์
หลุดบ่
หลุด
โอ้ย
พ่อลาดพร้าวอยู่ในนี่ก็ถือว่าเข้าเลยเด้ครับพี่น้องนี่ ทั้ง 85 ทั้ง 79 แล้วนี่ นี่ครับ
เอามาเบิ่งงวดใหม่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับ เด่นเดินดี เก้ามาเชียร์พ่อลาดพร้าว เอา งวดนี้ง่ายอยู่ครับผม เก้ามาเชียร์กับเด่นเดินดีได้ตัวเดียวกัน 4 5 6
เอ้า
พ่อลาดพร้าวได้สูตรที่ 1 ได้ 1 กับ 2 สูตรที่ 2 ได้ 0 กับ 3 แบบนี้ง่ายครับผม 4 5 6 ประกบ 0 1 2 3
ระวังเด้อเฒ่า คันว่าจั่งซี้ งวดว่าหันเฮามอง 51 กันบ่
แม่น
คันว่าสองสำนักนี่เพิ่นชนกันแล้ว ระวังนี่ มันจะได้ 51 52 50 53 41 42 40 43 61 62 63
แม่น
ถ้าสองสำนักนี่มาประกบพ่อดิ
ครับ
ค่ะ ถ้าสองสำนักนี่ประกบกันนี่ก็หมด
<laughs> ก็จะถิ่มพ่อบ่ได้ครับผม ต้อง
แม่น มีนะ เพิ่นก็ต้องติด
แม่น
เพิ่นสิพลาดยากกว่าสองสำนักนี่อยู่ดิ
ครับ
ตามที่เบิ่งมาเด้ค่ะ ถ้าสองสำนักนี่วินกันก็พ่อก็จบค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
พ่อก็อาจจะตัวเด่นไปใส่ที่อื่นอีก
แม่น
ค่ะ ถ้าพ่อเป็นตัวเด่น สองสำนักนี่ก็สิแล่นมาใส่พ่อ
นี่ง่ายเลยครับพี่น้อง
ก็สิได้ แต่ว่าน้ำเชียร์อยากให้สองสำนักนี่แล่นมาใส่พ่อ
ครับ
มันจะได้เท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ ระวังที่เฮาเว้ากัน 51 อาจจะโผล่มาก็ได้
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องเอฟซีเด้อครับผม พิจารณาทิศทางทางเดินของเลขแต่ละเซียน แล้วก็ปล่อยต่องวดครับ ปล่อยต่องวดสามสำนัก ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเด้อครับพี่น้อง ก็มาเชียร์กับเด่นเดินดี ชนกันครับพี่น้องเนาะ ตำลาวงวดวันที่ 16 นี่ครับผม ออกพร้อมกับเลขไทยครับผม ชนกันเด้อครับพี่น้อง 4 5 6 ครับ ก็น่าจะไปประกบกับพ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะ ถ้ามาก็ถือว่าได้เฮกันนะครับผม ครับ ลองประกบเบิ่ง รอร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะ รอร่วมเซียนประกบใส่กันอีกเทื่อหนึ่ง ตัวเด่นตัวชนครับ เอา ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวครับพี่น้องเนาะ 16 พฤษภาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ